สวัสดีครับ แนะนำสาย USB นะครับ รุ่น CB-S01 เป็นสายแบบ Dual Type C นะครับ ก็คือสาย USB แบบ PD นั่นเองนะครับ เป็นปลายสาย Type C ทั้ง สอง ด้านเลย รุ่นนี้นะมีความพิเศษมากๆเลยนะครับ ดูนะครับทุกคน มันจะมีหน้าจอบอกกำลังไฟนะครับ เขารองรับกำลังไฟได้สูงถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลยนะครับ ก็คือการชาร์จแบบ PD ยี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์นั่นเองนะครับ สายเขาจะเป็นสายถักไนลอนอย่างดีเลย นี่ครับ ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ มือถือ power bank โน้ตบุ๊ก iPad ในบางรุ่นที่ใช้การชาร์จแบบ PD นะครับ ที่เป็นช่องเสียบ Type C ได้หมดเลย เราไปแกะกล่องดูข้างในกันนะครับ โอ้ยหรูหรามากเลยนะครับ มีสายรัดมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ แกะสายรัดกันก่อนเลย นี่ครับ เราก็สามารถพกพาสะดวกนะครับ จัดเก็บก็ง่าย สายไม่พันกัน แล้วยังจัดเก็บได้อย่างเป็นระเบียบจากสายรัดอันนี้ด้วยนะครับ แกะดูกัน นี่เลยครับทุกคน สายเป็นสายไนลอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ให้ดูเนื้องานชัดๆเลย จับก็รู้สึกทันทีเลยนะครับ เป็นสายที่มีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ทุกคน ด้านนี้เขาจะมีหน้าจอนะครับ บอกกำลังไฟเป็นวัตต์นั่นเองนะครับ นี่ หัวเขาก็ตรงนี้ก็เป็นโลหะนะครับ สาย USB รุ่นนี้ก็แน่นอนครับ ก็ต้องใช้กับอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟแบบ PD แบบนี้นะครับ ก็จ่ายไฟผ่านพอร์ต USB-C นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเสียบชาร์จกับ iPad ตัวนี้ดูนะครับ เราจะเสียบสายฝั่งไหนก็ได้นะครับ วัดฝั่งนี้จากอะแดปเตอร์ก็ได้ หรือเสียบอันนี้เข้ากับอะแดปเตอร์แล้วเอาปลายนี้ไปเสียบกับอุปกรณ์ของเราได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเสียบใช้งานดูเลย ตอนนี้ iPad แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การกินไฟก็จะน้อยนะครับ ทุกคนก็จะดูเห็นตรงนี้เลย เห็นไหมครับ สิบ วัตต์ เก้า วัตต์ สิบ วัตต์ เก้า วัตต์ แบบนี้นะครับ วัตต์ก็จะต่ำๆ สายเนี่ยรองรับได้ถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แต่ตอนนี้อุปกรณ์เราเนี่ยแบตเตอรี่มันเต็ม มันก็เลยกินไฟน้อยนั่นเองนะครับ เราจะไปลองกับอุปกรณ์ที่กินไฟเยอะๆดูนะครับ นี่เลยครับทุกคน เสียบชาร์จกับโน้ตบุ๊กตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่รองรับการชาร์จแบบ PD นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน เสียบปั๊บ ตอนนี้ยังไม่เปิดเครื่องนะครับทุกคน นี่ครับ เราจะเห็นเลยนะครับ สี่สิบสอง วัตต์ สี่สิบเอ็ด วัตต์ สี่สิบสาม วัตต์ สถานะก็คือโน้ตบุ๊กปิดเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดเปิดเครื่องดู อ่า ตอนนี้กดเปิดเครื่องครับ เราจะเห็นตัวเลขวัตต์ที่สูงขึ้นแน่นอน เห็นไหมครับ ห้าสิบหก ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ด วัตต์ขึ้นไปแล้วครับ มันจะขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์นะครับ ว่าแต่ละเวลาเนี่ยเขาจะกินไฟเท่าไหร่นะครับอะแดปเตอร์ก็จะจ่ายไฟมาให้ตามที่อุปกรณ์นั้นต้องการนะครับ เพราะว่าเขาจะเกิดการสื่อสารกันระหว่างตัว อะแดปเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ของเราผ่านสาย USB เส้นนี้นั่นเองนะครับ ดูอีกทีนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยกินไฟเพียงแค่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ แต่ตัวเขาเนี่ยพอจะมีแบตเตอรี่อยู่แล้วบ้าง เราก็เลยไม่เห็นตัวเลขที่มันสูงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อใช้งานกับอุปกรณ์ใหญ่ๆแบบนี้ได้นะครับ โน้ตบุ๊กได้ iPad ตัวเมื่อกี้ได้นะครับ มือถือ สบายมากเลยนะครับ ไปเสียบชาร์จมือถือให้ดูเลย นี่ครับ มือถือตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยการกินไฟเขาก็จะน้อยนะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่มือถือตัวนี้ใกล้หมดนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นตัวเลขวัตต์สูงๆขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่เลยครับ ใครที่อยากรู้กำลังไฟนะครับ เวลาไหนกินไฟเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ใช้สาย USB เส้นนี้ได้เลย นอกจากจะใช้ชาร์จแล้วนะครับ ยังสามารถใช้ถ่ายโอนข้อมูลได้ด้วยนะครับ ในตัวหัว USB นะครับ เขาจะมีชิป e-marker อยู่ข้างในนะครับ เพื่อเอาไว้สื่อสาร ระบบเรื่องของการจ่ายไฟฟ้า การสื่อสารข้อมูลกันภายในสายกับอุปกรณ์ที่เราเสียบอยู่นั่นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ซี บี เอส ศูนย์ หนึ่ง สาย PD หนึ่งร้อย วัตต์จาก d-power ครับ สวัสดีครับ